4 อาหารต้านความแก่ ผิวพรรณเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย แล้วก็เป็นตัวบ่งบอกถึงสุขภาพภายใน ดังนั้นการจะมีผิวพรรณที่สวยสดใส จึงจำเป็นต้องบำรุงให้สวยจากภายในนะครับ วันนี้เรามีอาหาร 4 อย่างที่จัดเป็น superfood ที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในการชะลอวัย ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรัง และก็ยังได้ผลพลอยได้เป็นผิวพรรณที่ดูสดใสอ่อนกว่าวัยมาฝากกันครับ 1. ขมิ้นชัน ขมิ้นชันจัดเป็นสมุนไพรที่มีการใช้ประกอบอาหารในโลกตะวันออก และก็มีการใช้ในตำรับยาโบราณมานาน จัดเป็นสมุนไพรที่ได้รับการศึกษาวิจัยมากที่สุดตัวหนึ่ง ซึ่งจากงานวิจัยก็พบว่าขมิ้นชันประกอบไปด้วยสารอาหารมากมายหลายชนิด ทั้งโปรตีน ไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุหลายชนิด รวมถึงสารออกฤทธิ์สำคัญที่ชื่อว่าเคอร์คูมินอีกด้วย สารอาหารเหล่านี้ทำให้ขมิ้นชันมีฤทธิ์ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูง ช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย ช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัส รวมถึงกระตุ้นภูมิต้านทานในร่างกาย ดังนั้นนอกจากผลในด้านของการป้องกันและการรักษาโรคแล้ว ในด้านของผิวพรรณการรับประทานขมิ้นชันก็ยังช่วยลดปัญหาเรื่องของผดผื่นเรื้อรัง ช่วยลดสิว ช่วยลดการติดเชื้อที่ผิวหนังแล้ว ก็ยังช่วยในการหายของแผลที่ผิวหนังอีกด้วยครับ 2. อะโวคาโด อะโวคาโดจะเป็นแหล่งสำคัญของวิตามินซี วิตามินอ e, และกรดไขมันชนิดดี อย่างกรดไขมันโอเมก้า 9 สารอาหารเหล่านี้เป็นตัวช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว และกรดไขมันโอเมก้า 9 ครับ ยังเป็นตัวลดอาการอักเสบที่ชั้นผิว ช่วยให้ผิวหน้ามีความชุ่มชื้น เรียบเนียนขึ้นอีกด้วยครับ 3. มันหวาน มันหวานจะเป็นอาหารคาร์โบไฮเดรตชนิดดี ให้พลังงานแก่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว และก็ยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าเบต้าแคโรทีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A ในร่างกาย ตัวเบต้าแคโรทีนนี้ นอกจากจะช่วยให้ผิวมีสุขภาพดีแล้ว ยังทำหน้าที่เป็นเสมือนสารกันแดดตามธรรมชาติ ก็คือช่วยปกป้องผิวไม่ให้ผิวเสีย หรือว่าเกิดริ้วรอยจากการถูกรังสี UV ในแสงแดด นอกจากนี้มันหวานยังมีไฟเบอร์สูงมาก ช่วยในการขับถ่าย แล้วก็ยังเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักที่ดีเลยครับ 4. ชาเขียว ในชาเขียวจะมีสารที่เรียกว่าโพลีฟีนอลอยู่สูงมาก ซึ่งสารโพลีฟีนอลที่สำคัญในชาเขียวก็คือ สารที่เรียกว่า EGCG จัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากตัวหนึ่ง ช่วยลดอาการอักเสบในร่างกาย ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ช่วยลดอาการอักเสบของผิวหนัง โดยเฉพาะในคนไข้ที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรัง อย่างพวกสะเก็ดเงิน ช่วยลดริ้วรอย แล้วก็ปัญหาผิวที่เกิดจากการโดนรังสี UV ในแสงแดด ช่วยลดอาการอักเสบของสิว นอกจากนี้ยังพบว่า EGCG นี้ยังเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมอีกด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ รู้อย่างนี้แล้วต้องรีบไปหามารับประทานกันให้ได้แล้วนะครับ ผิวพรรณก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย และก็เป็นตัวบ่งบอกถึงสุขภาพภายในอีกด้วย ดังนั้นเราควรดูแลสุขภาพผิวพรรณให้ดูสดใสและอ่อนกว่าวัยอย่างสม่ำเสมอนะครับ